กำลังดูวันหมดอายุของยา ในยาบางชนิดเนี่ยเราคิดว่ามันไม่น่าจะหมดอายุง่ายๆแต่เขาก็มีวันหมดอายุเขียนไว้จริงๆนะ ทุกอย่างมีวันหมดอายุนะโยม นะเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้ชีวิตเรามันจะหมดอายุวันนี้หรือเปล่า นะร่างกายเราที่คิดว่ามันแข็งแรงดีแต่มันก็มีเหตุให้มันต้องหมดอายุตั้งหลายๆวิธีด้วยกัน อุบัติเหตุรถชนไฟไหม้น้ำท่วมเป็นลมเป็นแล้งไป มันก็หมดอายุได้หลายรูปแบบ งั้นถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งเจตนาในการที่สังเกตมันดีๆ นะบางทีทานยาไปก็ทานไปแล้วก็ผิดเหมือนกันเพราะว่ามันหมดอายุก็มีโทษต่อร่างกายนะบางทีเราไม่ได้ตั้งเจตนาไม่ได้ตั้งใจดูว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีฉลากเขียนไว้แบบนี้ด้วยซ้ำไป ไม่มีเขียนบอกไว้แต่มันจะมีบางอย่างที่เป็นสัญญาณบอกได้ตั้งแต่เราเกิดแล้วว่า มีใครบ้างล่ะที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยรอดสักคน ตายทุกคนไม่มีใครไม่ตายสักคน นั่นน่ะเป็นฉลากใบใหญ่เลยทีเดียวที่บอกว่าเราก็สถานะเดียวกับเขาตายเหมือนกัน ความรักที่คิดว่ารักกันดีมันก็มีวันหมดอายุของมันอยู่ ก็เห็นหลายคู่ที่อยู่กันได้อยู่กันไม่ได้ชีวิตคู่หลายคู่ของโยมหลายคนก็แบบเดียวกันถ้าเราไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าอาจจะอยู่ได้หรืออาจจะอยู่ไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนพิเศษของใครได้ตลอดหรอก ถ้าไม่ได้วางใจไว้แบบนี้บ้างเนี่ยวันหมดอายุขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ตัว มันก็เป็นโทษเป็นภัยกับชีวิตชีวิตก็มีความทุกข์เพราะไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อนเหมือนกับการทานยาโดยที่ไม่ได้ดูวันหมดอายุก็จะมีโทษมีภัย ฉะนั้นเตรียมใจไว้ว่า เกิดมาแล้วเราทุกคนมีวันหมดอายุกับทุกเรื่องชีวิตก็หมดอายุความรักก็หมดอายุสถานะทางการงานการเงินทุกอย่างก็หมดอายุเราไม่ได้เป็นคนพิเศษของใครได้ตลอดไปเราไม่ได้เป็นคนพิเศษของตัวเองได้ตลอดไปตัวเราเองที่หลงรักตัวเองหลงปลื้มตัวเองตั้งแต่เกิดมาอกหักเพราะรักตัวเองเพราะคิดว่ามันจะอยู่ได้ตลอดไปแต่สุดท้ายคำว่าตลอดไปก็ไม่มีจริง ฉะนั้นก็ขอเป็นข้อคิดเตือนใจสักนิด ก่อนจะฉันเช้าเช้านี้ ทุกอย่างมีวันหมดอายุไม่มีใครเป็นคนพิเศษของใครได้ตลอดจริงๆวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตก็ได้อาจจะหมดอายุวันนี้ก็ได้ ตั้งใจทำชีวิตให้เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตจริงๆขอเจริญพรเป็นข้อคิดกำลังใจ บางคนก็ทุกข์ใจมากนะ กับการที่เป็นชู้โดยที่ไม่รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว บางคนพยายามจุดไฟให้ติด แต่ก็ไม่ติดเสียที แล้วก็พยายามเพิ่ม ปริมาณความน่าจะเป็นไปได้ของการที่ไฟจะติด หลายคน ทั้งๆที่รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว แต่ก็พยายาม ที่จะให้การเป็นชู้นั้นสำเร็จ เจตนาของการเป็นชู้ก็มีความรุนแรงแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ ด้วยเจตนาที่ไม่รู้ แต่ในยุคปัจจุบันการที่จะไม่รู้ว่าใครเขามีคู่อยู่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่บางทีก็พูดยากเหมือนกัน เพราะว่าคนหนึ่งคนบางทีเราก็สืบค้นได้ไม่ยากนักกับสถานะที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือจะสืบไม่รู้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉะนั้นจับไฟยังไงก็ร้อน ขึ้นอยู่กับว่าเจตนาจงใจที่จะจับให้ร้อนหรือไม่ให้ร้อน หลายคนพยายามจุดให้ติดแต่รู้ว่าราคะในใจตัวเองเนี่ยมันสามารถที่จะพอบรรเทาได้ เมื่อรู้ว่ามันจะติดก็พยายามหาวิธีให้มันไม่ติด เพราะว่าชีวิตในปัจจุบันการที่จะเจอคนนอกบ้าน เจอสามีภรรยาคนอื่นบางทีมันก็เจอได้ง่าย แต่หลายคนพยายามที่จะไม่ให้มันติด เชื้อในใจของราคะทุกคนมีหมด แต่ขึ้นอยู่กับใครพยายามที่จะให้ติดหรือไม่ให้ติดเท่านั้น แต่การที่เราไม่รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว ก็ต้องยอมรับว่าวิบากกรรมในส่วนนี้ก็คงจะไม่หนักหนามากนัก แต่ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเราเป็นเหตุที่ทำให้สามีของเขาภรรยาของเขา ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก็ต้องยอมรับวิบากกรรมในปัจจุบันว่าเขาก็ต้องจองเวรเรา แต่ในส่วนของกรรมที่เราจะจงใจในการไปเป็นเนี่ยบางคนไม่ได้จงใจเพราะไม่รู้อยู่แก่ใจ ก็การได้รับวิบากกรรมแบบยาวนานก็คงจะมีวิบากไม่มากนัก เพราะพระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องของเจตนา ฉะนั้น เจตนาถ้าหากไม่มีกำลังกล้าในการที่จะ ฝืนและขืนความเป็นจริง ว่าถ้าหากไม่มีเจตนารุนแรง วิบากกรรมก็ไม่รุนแรง ก็จึงขอเป็นกำลังใจอะไรถ้ามันจะติดได้ง่าย ก็พยายามหาวิธีอย่าให้มันง่ายดายจนเกินไป เพราะกิเลสในใจของใครก็ล้วนแต่มีด้วยกันทุกคนทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้กับสังคมกับข้อคิดนี้ ขอเจริญพร เห็นไม้ไผ่ที่ขัดกันเช้านี้ก็ทำให้นึกถึงว่า ขัดตาก็อย่าไปดู ขัดหูก็อย่าไปฟัง ขัดใจ มันก็คงจะต้องแค่ช่าง หัดไม่รู้ไม่ดูไม่ฟังเสียบ้าง ถ้ามันขัดใจจริงๆก็ดีเหมือนกัน เห็นไม้ไผ่ที่ขัดกันอยู่ก็นึกถึงนะว่าอะไรที่มันขัดขัดเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการแข็งตัวอยู่ตรงนั้น เวลาพอเราไปฟังอะไรแล้วมันขัดหูเหลือเกินใจเรามันก็ ใจเรามันก็ไปฝังไปปักอยู่ตรงนั้น พอไปดูแล้วมันขัดตาเหลือเกิน คือเราไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ได้เกิดความเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นสิ่งที่เรากำลังได้ยิน มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นเองคนบางคนเขาก็พูดออกไปตามภาษาพูดของเขาอย่างนั้นเองคนบางคนเขาก็ใช้ชีวิตของเขาโดยธรรมชาติซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ถูกศีลถูกธรรมเขาเป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้นเองพอดูแล้วมันขัดหูขัดตาเหลือเกิน ก็ขอให้ทำความเข้าใจว่า โลกนี้มีโลกธรรมแปด มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีนินทาก็มีสรรเสริญมีสุขก็มีทุกข์เป็นของคู่กันเป็นธรรมดาฉะนั้นถ้าหากว่า มันขัดตาก็อย่าไปดู ถ้ามันขัดหูก็อย่าไปฟัง ถ้ามันขัดใจก็ช่างมันซะบ้าง ไม่งั้นเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันก็จะอยู่ยากเหมือนกัน ก็ขอเป็นข้อคิดว่าวันนี้การไปทำงานของเราท่านทั้งหลายก็คงจะไปเจอเรื่องที่ขัดหูขัดตาขัดอกขัดใจ ถ้าหากว่าเราเอาใจเข้าไปใส่เสียทุกอย่าง เราคงแก้ปัญหาทั้งหมดในโลกไม่ได้บางอย่างก็ต้องอุเบกขาวางเฉยไว้บ้างก็ดีไม่งั้นชีวิตนี้ก็คงหาความสุขไม่ได้เลย ก็ขอเจริญพรกับไม้ไผ่ที่ขัด เช้านี้ เนี่ยพระอาจารย์มองเห็น ไห แต่ไม่ใช่ไหทองคำนะ <laughs> อันนี้ไหธรรมดา เนาะ
ไหดินแดง
นี่ เนี่ยพระอาจารย์เห็นเด็กๆเนี่ยแล้วนึกถึงที่มูลนิธิบ้านคูน้ำเนี่ย เราไม่รู้หรอกเวลาเราล้วงไหลงไปเวลาเราไปงานวัดอะเด็กๆเคยไปไหมลูก ไปงานวัดแล้วมีล้วงไหเราไม่รู้นะว่าเราจะหยิบได้เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองหรือเบอร์สามใช่ไหม มันนึก นึกถึงอของขวัญ เวลาแม่ท้องแม่จะคลอดลูกแม่รู้ไหมว่าลูกเกิดมาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เนาะ เนี่ยญาติโยมทุกท่านเราไม่รู้หรอกว่าลูกอะเวลาเกิดมาจะเป็นหญิงเป็นชายจะเกิดมาสมบูรณ์ไหมตาบอดไหมแขนขาดไหมพิกลพิการหรือเปล่าเราไม่ทราบเลยมันเหมือนกับเป็นของขวัญเหมือนกันนะเหมือนกับเวลาเราล้วงไหเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า มันจะได้เบอร์อะไรจะได้รางวัลอะไรไม่ทราบเลย ใช่ไหมงั้นตรงนี้ก็เลยคิดว่า คนที่จะได้รางวัลที่ดี นะเช่นว่ามีคนส่งของขวัญมาให้เราเงี้ยงั้นถ้าเราเคยดีกับเขาดีกับเขาดีกับเขาของขวัญที่เขาใส่กล่องมาให้เราเปิดกล่องมาเซอร์ไพรส์ เป็นเงินล้านก็มีอาจจะเป็นกุญแจรถเบนซ์ก็ได้หรือเป็นรางวัลใหญ่ๆก็ได้ใช่ไหมถ้าเราดีกับเขาอะนะเขาก็จะเอาของดีส่งมาให้เรา งั้นนี่เช่นเดียวกันถ้าเราทำความดีไปทำความดีไปทำความดีไปธรรมชาติให้ของขวัญเรามาอยู่ในท้องแม่ แน่นอนลูกก็เกิดมาก็เหมือนกับเป็นรถเบนซ์เหมือนกับเป็นเงินล้านเหมือนกับเป็นอะไรที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขมีความสบาย เนี่ยพระอาจารย์มองเห็นว่าลูกในท้องก็เหมือนของขวัญ ถ้ายิ่งเราทำบุญเท่าไหร่ทำความดีเท่าไหร่ มีโอกาสและมีแนวโน้มว่าสิ่งที่อยู่ในท้องเราเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีได้มากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราดีต่อใครดีต่อใครของขวัญที่มา มันก็จะเป็นของขวัญที่ มีโอกาสที่ดีมากกว่าที่จะไม่ดีเขาคงไม่ใส่ระเบิดมาให้เราถ้าหากว่าเราดีกับเขาใช่ไหม อ่างั้นก็เลยได้ข้อคิดกับไหที่ไม่ใช่ทองคำนะ นะแล้วก็เห็นเด็กๆก็นึกถึงว่าในมูลนิธิเราเนี่ย โอ้นะเรามีเด็กๆที่ร้อยพ่อพันแม่จริงๆเนี่ยโยมลองดูนะเนี่ยเนี่ยเด็กๆที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เลยนะเนี่ย โยมต้องรับมาเลี้ยงมาดูกันในนี้ตั้งเป็น หลายสิบคน
หกสิบอยู่อยู่อยู่กับที่นี่หกสิบ
หกสิบคน จบปริญญาไปก็ตั้งหลายคนนะ
สิบกว่าคนแล้วครับ
เก่งมากนะพระอาจารย์ว่ามูลนิธิเลี้ยงเด็กที่หาพ่อหาแม่ไม่พบแล้วส่งจนจบปริญญานี่ถือว่าเก่งจริงๆอ่านะก็ถือว่าเด็กๆได้มาเจอของขวัญที่ดีแล้ว นะของขวัญที่ดีแสดงว่าต้องทำบุญร่วมกันไว้จึงได้มาเจอได้มาเลี้ยงดูกันอุปถัมภ์กันนะก็ขออนุโมทนาบุญกับข้อคิดนี้นะขอเจริญพร
สาธุ
ไปจันทบุรีกลับมาแวะร้านโยมแป๊บหนึ่งช่วงนี้มีแต่คนสนใจลำไยกับแตงโม มีแต่คนสนใจลำไยกับแตงโม มีใครสนใจมะเขือมั่งไหมเนี่ย โยมเพชร เดี๋ยวขอเป็นอุปกรณ์ธรรมะคืนนี้หน่อย นี่พระอาจารย์เห็นมะเขือเห็นมะละกอเห็นอะไรต่างๆที่โยมขายอยู่ในพระอาจารย์นึกถึงเรื่องนี้นะว่า คนเราอะตอนเนี้ยลองเลื่อนไปในโทรศัพท์เจอเจอแต่ข่าวลำไยกับแตงโมทั้งนั้นเลย มีใครสนใจมะเขือมั่งไหมเนี่ยมีใครสนใจมะละกอมั่งไหม นี่ก็เลยได้ข้อคิดตรงเนี้ยที่ว่า ในเวลาเราซื้อของคุณตาคุณยายที่ขายอยู่ตามริมถนนตามร้านเล็กๆน้อยๆตามตลาดนัดเนี่ยบางคนก็ต่อราคาต่อราคาแต่เวลาพอเราเข้าร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆเนี่ย เราไม่เคยต่อราคาเขาเลยหรือบางทีไปหาหมอก็ไม่ได้ต่อราคาเลยซึ่งจริงๆมันต่อราคาไม่ได้อยู่แล้ว แต่กำลังเป็นข้อคิดว่า มีอะไรก็ซื้อกันไปเถอะโยมนะรายรายรับรายจ่ายมันจะได้กระจายกระจายกันอยู่ในในชุมชนของเราตายายก็จะได้มีกำลังในการที่จะไปซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออะไรมา เนี่ยของจะได้ขายจะได้กินจะได้ใช้ เราจะอยู่กันได้ร้อยปีไหมเนี่ยโยมเพชร
ไม่ได้หรอก
เนาะยุคนี้สมัยนี้เนาะยาสารเคมีทั้งนั้นใครจะรู้อ่ะ งั้นเนี่ยพระอาจารย์ว่าได้ข้อคิดอย่างหนึ่งคือ นึกถึงลำไยกับแตงโมช่วงเนี้ยนะ นะว่าสนใจลำไยกับแตงโมกันเยอะก็มาสนใจมะเขือมั่งมะละกอมั่งอะไรมั่งก็ดีเหมือนกันนะ แล้วเวลาไปซื้อของตามตลาดนัดตายายแก่ๆเฒ่าๆก็อุดหนุนกันไปโยมเนาะ นะอย่าไปต่อราคาอะไรกันมากมายเลยทุกอย่างมีมีต้นทุนมีต้นทุนทั้งนั้นก็อุดหนุนกันดูแลกันดีกว่า อยู่กันไม่เกินร้อยปีก็ตายจากกัน เห็นมะเขือก็ได้ข้อคิดว่า ช่วงนี้สนใจลำไยกับแตงโมกันเยอะมาสนใจมะเขือมั่งก็ดีมะละกอบ้างก็ดีกล้วยบ้างก็ดีน้อยหน่าบ้างก็ดีซื้อไปก็อย่าไปต่อรองราคาอะไรกันมากมาย นะเราเป็นเพื่อนกันพี่น้องเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น ขายดีไหมวันนี้พอได้เนาะ
พอได้อยู่
เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าวัดแล้วพอดีอีกนิดนึงก็ถึงวัดพอดีนะเจริญพร มองเห็นอานม้าของขุนสา ก็นึกถึงว่า ความยิ่งใหญ่บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นบางช่วงบางการบางเวลา แต่พอถึงเวลาจริงๆก็กลายเป็นสิ่งที่ เป็นร่องรอยของอดีตทั้งหมด แต่ก็เห็นเชือกสองปมหนึ่งปมที่มัดด้านนี้อีกหนึ่งปมที่ดึงกันอยู่คนละข้าง กำลังนึกถึงว่าการมีเรื่องบาดหมางหรือขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับคนสองคนผูกปมกัน การที่เราจะให้เขาแก้ปมในฝั่งของเขาเนี่ย ยากนะ ถ้าเขาคิดจะผูกปมต่อไป แต่ถ้าฝั่งเราเนี่ยเราคิดจะแก้ปมคือเราไม่อยากผูกปมในการดึงกันไปดึงกันมา ทะเลาะกันอีกแล้ว มันก็คงเป็นการแก้ปมได้ที่เราแต่ในส่วนของเขาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราชวนให้เขาเลิกเล่นเลิกทะเลาะเลิกเบาะแว้งเลิกที่จะดึงปม เพื่อที่จะเกิดการตึงเครียดต่อกันเนี่ยบางทีเราไม่สามารถแก้ที่เขาได้ แต่การแผ่เมตตาในแต่ละวันที่เราแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายหรือเราขออโหสิกรรมอะไรต่างๆก็เพื่อให้ใจของเราเนี่ยมันนุ่มนวลขึ้นเกิดความละมุนละม่อมมากขึ้นเราจะได้แก้ปมฝั่งเรา เราคงทำได้แค่แก้ปมฝั่งเราส่วนอีกฝั่งเขาจะแก้หรือไม่แก้ มันก็คงเป็นเรื่องยากนะ วันนี้ มองเห็นอานม้า นะที่บ้านขุนสาก็ทำให้นึกถึงว่าการที่คนเราทะเลาะกัน ถ้าหากจะแก้ปมที่เขาไม่ได้เราแก้ที่เราดีกว่า แก้ที่เราจบที่เราก็น่าจะเบาที่สุด ก็ขอเป็นข้อคิดกำลังใจกับใครๆที่รู้สึกว่ามีเรื่องตึงเครียดกับใคร อย่าผูกปมกันต่อไปถ้าแก้ที่เขาไม่ได้ ก็แก้ที่เราก็น่าจะดี ขอเจริญพรกับการแก้ปมชีวิต แหมพอโค้ชเอกพาพระอาจารย์เข้ามาดูในจุดที่วันที่ชุดสิบสามหมูป่าเข้าไปแล้วก็ไปติดอยู่ในถ้ำกันเนี่ยลึกจากนี้ไปอีกตั้งหลายกิโลเมตร
ครับผม
นี่พระอาจารย์เข้ามาแค่นิดเดียวยังรู้สึกว่า คือแบบเหมือนประมาณคนกลัวที่แคบนิดนึงก็จะรู้สึกอึดอัด โหวันนั้นพระอาจารย์นึกถึงนะว่าที่เราเคยเห็นในสารคดีหรือก็ทำเป็นหนังออกมาแล้วใน Netflix อะนะ
ครับผม
น้ำเนี่ยมันดูใสๆสวยๆแต่ความจริงแล้วในนี้ไม่ใช่เลย
ใช่ครับเพราะในนี้จะจะมืดมืดหมดเลยใช่ครับ
มืดหมดเลย เนาะแล้วก็คือทุกคนที่เข้าไปอ่ะพระอาจารย์เชื่อว่า คือก็ไม่มีใครรู้เส้นทางมาก่อนมีแค่ลุงเวียนกับใครไม่กี่คนที่
อ่าใช่ครับเพราะว่าจะมีเท่าเท่าที่รู้ก็คือมีลุงเวิร์นลุงเวิร์นที่เป็นนักสำรวจใช่ผมลุงเวิร์นครับผม
ที่รู้เส้นทาง ลุงลุงเวิร์นนะลุงเวิร์น รู้เส้นทางแค่ไม่กี่คน
ใช่ครับ
ส่วนคนที่มาเนี่ยก็ต้องอาศัยให้ลุงเวิร์นเนี่ยเล่าเล่าให้เห็นภาพของโครงสร้างของถ้ำมันนะเป็นเชิงสามมิติให้ได้ว่า
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
คุณจะต้องเข้าไปแล้วจะเจออะไรโดยที่ตามองไม่เห็น
ใช่ครับ
มองไม่เห็นเพราะมันน้ำมัน น้ำ
มันมันแทบจะมืดหมดเลย
น้ำขุ่นด้วยแล้วก็มืดด้วย
ครับ แล้วก็จะมีมีพี่รักนะครับที่จะคอยแบบนำ นำเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
อืม โหพระอาจารย์เข้ามายังรู้สึก <laughs> มันมันอึดอัดในความรู้สึกนิดๆเลยนะว่า โอ้แล้วเข้าไปกันได้ยังไงแต่พระอาจารย์เชื่อวันนั้นน่ะเราไม่ได้ไปด้วยความประมาทหรอกเพราะตั้งเวลาไว้แล้วว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะออกมาแล้ว
ใช่ครับผม
พอมีน้องคนหนึ่งต้องติดเรียนพิเศษใช่ไหม
ต้องไปเรียนพิเศษใช่ครับ
แล้วก็เป็นถ้ำที่เราก็เข้าอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ถ้าจะบอกว่าประมาทเนี่ยพระอาจารย์ว่ามันมันก็ประมาทไม่ได้ก็นี่บ้านเราไงบ้านเราเราเข้าเป็นปกติ
ใช่ครับใช่
แล้วฝนฟ้าก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะตก
ใช่ครับผม
เนี่ยก่อนเข้ามาก็เห็นชี้อากาศพระอาจารย์ดูก็อากาศประมาณนี้มีแสงแดดด้วยอะไรด้วยซ้ำไม่ได้มีก้อนเมฆดำๆที่จะก่อตัวเป็นฝนได้เลย
ครับผม ครับผม
แต่แป๊บเดียวอ่ะฝนเลยตกน้ำเลยมา พระอาจารย์นึกถึงเรื่องวิบากกรรมแหละ มันต้องมีมันต้องมีเรื่องวิบากกรรมที่เราต้องทำอะไรสักอย่างแต่มันก็มีบุญอ่ะพระอาจารย์นึกถึงว่าบุญกับบาปมันมาพร้อมกัน
ครับผม
บาปทำให้เราต้องติดอยู่ในนี้ตั้งหลายวันใช่ไหมแล้วบุญก็ทำไมคนทั้งโลกต้องมาแห่มาหาเราอีลอนมัสก์ยังมาเงี้ย
ครับ ครับผม
ถือว่า มันก็บุญบาปมาพร้อมกันเลย แต่เรื่องนี้ก็คงเป็นการเตือนใจชาวโลกได้แหละเนาะว่าว่า เราก็ระมัดระวังไว้ก่อนแต่ถ้าอะไรมันจะเกิดเห็นไหมมันก็ต้องเกิดโดยธรรมชาติของของกฎบางอย่างที่เราไม่รู้คือเรียกว่ากฎแห่งกรรมนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
อืม จริงๆก็อยากจะไปถึงเนินนมสาวนะซึ่ง <laughs> ซึ่งไกลระยะทางหลายกิโลพระอาจารย์เข้ามาไม่ไม่ไม่กล้าเข้าต่อแล้วไม่ไม่ไม่กล้าเข้าต่อรู้สึก อึดอัด อืม อ่ะงั้นก็เราก็ทำความดีไว้นะโยมเนาะทำความดีไว้อย่ารบกวนธรรมชาติอย่าเบียดเบียนธรรมชาติอย่าทำร้ายธรรมชาติ เพราะถ้าธรรมชาติเราใช้คำว่าธรรมชาติเอาคืนเนี่ยอย่าใช้คำนี้เลย ธรรมชาติไม่ได้มีมีจิตวิญญาณ แต่ธรรมชาติเขาปรับตัวตามที่มนุษย์ไปทำร้ายเขาตัดต้นไม้เยอะไปใช่ไหมเบียดเบียนธรรมชาติมากแล้วเขาก็ต้องปรับตัวเขาและการปรับตัวของเขาเนี่ยมัน มันมีแรงมหาศาลไงจึงจึงทำให้เราเดือดร้อนกับการปรับตัวของเขา
ครับ
อย่างภาวะโลกร้อนในปัจจุบันก็เช่นเดียวกัน อ่ะนี่โค้ชเอกนะโค้ชเอกที่ อ่าเป็น เป็นคนที่ทำให้พุทธศาสนา ตอบโจทย์ได้ว่า สมาธิใช้ได้จริงนะไม่ใช่เป็นสถานการณ์ทดสอบแต่มันเป็นเหตุการณ์จริงไม่มีตัวแสดงแทนไม่มี stand-in ทั้งหมด <laughs> เกือบเป็นเกือบตายก็ได้รอดมาเพราะสมาธินี่แหละ นะก็อนุโมทนาวันนี้พาพระอาจารย์เข้ามาในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปทำธุระกันต่อ
ครับ
เนี่ยวันนี้โรงเรียนวัดช้างข้าม โรงเรียนเราอยู่ในเขตวัดนะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยวันนี้มาโรงเรียนก็ประทับใจนะพระอาจารย์ว่าเด็กเขาก็ก็ซุกซนตามวัยแหละ ถ้าจะหวังความ perfect จากเด็กที่ต้องนั่งเงียบๆฟังพระเนี่ยมันมันคงเป็นไปได้ยากแหละ เนี่ยพระอาจารย์เห็นน้ำที่ครูมาประเคนเนี่ยพระอาจารย์นึกถึงนะว่า ยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่น อย่างนึกถึงเลยในที่ทำงานนะบางทีเรามาตอนเช้าเราก็มาด้วยแบบก็ใจก็ปกติดีอะ แต่เชื่อว่าครูเนี่ยตั้งเจตนาไว้ดีว่าวันนี้ฉันจะไปเจออะไรก็ไม่รู้เพราะแต่ละคนที่ฉันไปเจอที่โรงเรียนเนี่ย เด็กแต่ละคนกว่าจะเดินมาถึงโรงเรียนได้เขาเจอเรื่องที่บ้านอะไรมานักก็ไม่รู้พ่อแม่ทะเลาะกันด่ากันเถียงกัน กว่าจะมาเจอเราเนี่ยมันก็เหมือนเราอะเรามาถึงโรงเรียนเราก็ไม่รู้ว่าเราอะเจออารมณ์อะไรมาสารพัดเลย งั้นเมื่อทุกคนมันขุ่นมากันเสร็จอะแล้วพอมาถึงโรงเรียนมาเจอกันเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรด้วย มันก็เลยยิ่งขุ่นกันไปใหญ่ถ้าไปกวนมันมากขึ้นนะนะ แต่ถ้าเราไม่ไม่ช่วยกันกวนนะ ถ้าเราช่วยกันนิ่ง เห็นไหมบางอย่างพอมีอะไรมากระทบปั๊บแล้วเรานิ่งไว้ไม่ไปไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดเนี่ยพระอาจารย์ว่า มันจะจบง่ายกว่า จบที่เราเบา อ่าจบที่เราเบาที่สุดใช่ไหมครอบครัวเราพ่อแม่เราสามีภรรยาเรากลับมาบ้านแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออารมณ์อะไรมาบ้าง งั้นเตรียมรองรับให้ดีเราไปตั้งใจไว้เลยว่าเรากลับบ้านเย็นเนี้ย เราจะไม่ไปเพิ่มความขุ่นของของน้ำในภาชนะนั้นๆเราจะไม่ไปกวนเพิ่ม เราจะรับรู้เพียงแค่เขาอยากเล่าให้เราฟังแค่ไหนเรารู้แค่นั้นพอ ยิ่งไปกวนคือไปล้วง ไปไหนมาเบอร์นั้นนะเบอร์ใครลบอีกแล้วนะไลน์นั้นลบอีกแล้วนะลบอีกแล้วนะ เอ๊ะทำไมต้องชี้ไปทางนู้นด้วยเนาะ <laughs> นี่บางคนน่ะก็ไปล้วงไปคุยกันซะจนมันก็ฟุ้งขึ้นมา ก็ มันจริงๆอ่ะมันก็ต้องรู้แหละว่าทำไมเราจะต้องคนของเราทำไมเขาจะต้องลบเบอร์นั้นลบไลน์นั้นบ่อยๆจริงๆเราต้องรู้แหละแต่มันมันต้องมีวิธีที่ไม่ไปกวนให้มันขุ่น ใช่ไหมอ่ะอย่างตอนนี้มีข่าวของ ลำไย ใช่ไหม อ่า เนี่ยไหมถ้าเรารู้เรื่องตัวเองดีเท่ากับเรื่องลำไยเนี่ยชีวิตเราจะเจริญกว่านี้เยอะเลยนะ อืมเนี่ยจริงๆ อาจารย์ไม่อยากถามลึกไปกว่านี้เนี่ยทุกคนจะรู้รายละเอียดหมดเลย อยู่โรงเรียนเดียวกันก็อย่าไปกวนกันให้ขุ่นอย่าไปกวนกันมากเกินไปคือถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้อารมณ์เขาไม่ดีเนี่ยเราช่วยเขานิดนึง เพราะถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกันน่ะมันก็ไม่รู้ใครจะช่วยใครอ่ะก็อยู่โรงเรียนเดียวกันต้องเจอกันทุกวันต้องทานข้าวโต๊ะเดียวกันต้องเดินผ่านกัน คนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันแล้ว แล้วไม่ถูกกันเนี่ยพระอาจารย์ไม่รู้ว่า มันเป็นทุกข์แค่ไหนไม่รู้นะพื้นที่โรงเรียนต่อให้ สามสี่สิบ ไร่นะเขาจะก้มหน้าก้มตาอยู่กับโต๊ะเขาเนี่ยเขาจะไม่กล้ามองใครมันเหมือนเขาตีกรอบโลกให้มันแคบลง โลกเขาจะไม่กว้างเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า เขามีศัตรูอยู่รอบไปหมด งั้นพระอาจารย์อยากให้โรงเรียนวัดช้างข้ามเราเนี่ย เป็นโรงเรียนที่กว้างคือสามารถมองหน้าทุกคนได้แบบไม่ต้องก้มหน้าหลบหน้าใคร อืม งั้นมีอะไรไม่สบายใจก็ให้อภัยกันเนาะองค์กรเดียวกัน อ่านะก็ขอเป็นข้อคิดกับน้ำแก้วนี้อย่ากวนกันให้ขุ่นมากนัก เพราะชีวิตเรายังต้องรักกันต่อไปถ้ามีอะไรก็หมั่นให้อภัยชีวิตจะได้ใสๆไม่ต้อง ขุ่นใส่กันนะเจริญพร